ที่นี่สมุทรสาครเมืองประมงดงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอมเริ่มให้ถูกผูกพันกับองค์พระเจ้าถูกวันเวลาและตะลอดไปเริ่มให้ถูกผูกพันกับองค์พระเจ้าถูกวันเวลาและตะลอดไปจงรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิต ให้พระองค์ทรงเป็นในในชีวิตและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองจงรักทุกคนถ้าท่านได้รักแบบนี้แล้วชีวิตท่านได้เรื่องทุกข้าง จงรักษาความรักไม่ไว้เพื่อชีวิตมีสุขสืบไปจงสแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์เกาะแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ขอบคุณพระเจ้า